Tempered glass ปลอดภัยอย่างไร Tempered glass เป็นกระจกชนิดหนึ่งที่ถูกจัดให้เป็นกระจกประเภทนิรภัย Tempered glass คือการนำกระจกธรรมดาไปผ่านกระบวนการอบที่ความร้อนสูง แล้วนำมาเป่าด้วยลมแรงดันสูงให้เย็นตัวลงทันที เพื่อให้กระจกแข็งแรงกว่าเดิม 3-5 เท่า ทนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ และมีความปลอดภัยมากขึ้น เมื่อถูกแรงกระแทกจนทำให้กระจกแตก กระจกที่แตกจะเป็นเม็ดเล็ก ไม่มีคม ไม่ทำให้บาดเจ็บ คุณสมบัติของ Tempered glass ทนต่ออุณหภูมิได้สูงถึง 290 องศา ทนต่อแรงกระแทกได้ 3-5 เท่า ทนต่อแรงปะทะของลมได้ดี เราควรเลือกใช้ Tempered glass กับอะไร 1. บริเวณผนังหน้าเตาความร้อน จำเป็นต้องใช้กระจกเทมเปอร์ เพราะถ้าเราใช้กระจกธรรมดาที่ไม่ได้ผ่านการอบ ความร้อนเวลาเราเปิดเตาจะทำให้กระจกแตกได้ 2. การยึดกระจกให้แน่นหนาด้วยสกรูหรือฟิตติ้ง จำเป็นต้องใช้กระจกเทมเปอร์ เพราะถ้าใช้กระจกธรรมดาจะไม่สามารถขันสกรูยึดผิวกระจกกับผนังให้แน่นได้เท่าที่ควร 3. กระจกที่ใช้ใกล้ตัว เพราะกระจกเทมเปอร์จะมีความแข็งแรงที่พื้นผิวเยอะมาก ทำให้ทนทานต่อแรงกระแทกหรืออุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง ใช้เป็นประตูบานเปลือย ฉากกั้นอาบน้ำ ผนังกั้นบันได ท็อปโต๊ะ กระจกหน้าเตาอบ และยังสามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในอาคารอีกด้วย หากสนใจรายละเอียดผลิตภัณฑ์ของ BGF เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.bgf.co.th หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ